คันนี้เข้าใหม่ครับ เข้าใหม่แบบใหม่มากๆนะครับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วดูเลขไมล์นะ ไมล์สี่หมื่น ไมล์สี่หมื่นนะครับ หน้าจอเป็นไง อย่างใหญ่ ทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ใช้ ยู เอส บี เสียบได้เลยนะครับ ระบบแอร์เป็นออโต้ เป็นอัตโนมัติครับ เป็นอัตโนมัติ ใครที่ต้องการตัว จี อาร์ Sport นะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่เป็นไง Traction Control โหมดสปอร์ตนะครับ เกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที นะครับ ปรับเป็น manual ได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ ปลดล็อกเบรกมือไฟฟ้าเองนะครับ เราเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บ เบรกมือไฟฟ้า unlock เลยนะครับ แล้วก็ที่ได้มาก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้เสร็จปุ๊บนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ Lane Keep นะครับ ใช้คู่กันนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูปุ๊บ เห็นไหมนี่เลยนะ ตัวนี้เป็นล็อกความเร็ว นี่เป็นออกนอกเลนนะครับ แล้วก็เรดาร์พร้อมใช้งานก็คือเป็น Adaptive นั่นเอง และสำหรับใครที่ต้องการตัว จี อาร์ Sport วันนี้ผมจัดให้แล้วนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับ เดี๋ยวไปดูภายนอกกันนะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะ ใครสนใจคันนี้นะครับ ผมบอกเลยอย่าพลาดคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเนทออโต้นะครับ มาเจอรถเข้าใหม่เป็นไงสวยไหม ผมบอกเลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับ เพราะว่าคันนี้คือ Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ป้ายแดง หนึ่ง ล้านกว่า หนึ่ง ล้านนะ ป้ายแดง หนึ่ง ล้านนะ แต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport โคตรสวย หน้าโคตรหล่อ รถเดิมๆ รถเพิ่งซื้อเข้ามาเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโล เลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลครับ เอฟ ซี ดูครับ สีดำ รถสวยๆ สปอร์ต สปอร์ต แบบนี้นะครับ ใครต้องการหาไว้ใช้งานติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วดูไฟหน้านะ เป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ข้างในนะครับ มาพร้อมไฟด้านหน้าที่เป็น Daytime Running Light และ แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้อยู่ด้านล่างนะครับ เป็น แอล อี ดี แล้ว แล้วก็กันชนหน้านะครับ กระจังหน้า Minor Change ใหม่หมด โลโก้นะครับ เป็นแบบ ทรี ดี นะ แต่ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราฝังเรดาร์มาให้นะครับ ฝังเรดาร์มาให้ เพราะว่าคันนี้มาพร้อมโหมดนะครับ ที่เป็นตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Keep นะครับ แจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ แล้วก็ล็อกความเร็วตามคันข้างหน้า มีมาให้ใน จี อาร์ Sport แล้ว มีมาให้ใน จี อาร์ Sport แล้วนะครับ แล้วดูล้อครับ ล้อลายใหม่ โคตรสวย เป็นสีดำปัดหน้าเงา ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ สีดำจะมีอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปัดหน้าเงาและยางก็ต้องบอกว่า สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด โคตรสปอร์ต โคตรสวยและรถสีดำนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมี blind spot มาให้ นะครับ ระบบอำนวยความสะดวกนะ เรื่องความปลอดภัยนะ จัดเต็มมาเลยนะครับ แล้วก็มี กันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ กันสาดมาให้เรียบร้อย ไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายนะครับ มีตัว blind spot มาให้ นะกุญแจเป็นแบบ keyless นะครับกุญแจเป็นแบบ keyless นะครับ รถต้องบอกว่าสวยจริง สวยจริงจัง สวยจริงจังดูเป็นไง โคตรสปอร์ต โคตรสวย โคตรสุดจริงอะดิสสี่ล้อด้วยเป็นไงครับ ดิสมาสี่ล้อเลย ชุดสเกิร์ตนะด้านหลังมีมาให้พร้อมไฟทับทิมซ้ายขวานะครับ แล้วก็ diffuser ด้านล่าง diffuser อยู่ด้านล่างแล้วดูสีตัวรถครับ ดูนะ เงาไหม ถ้าดูท้ายอย่างนี้นะ เหมือนเบนซ์เลยนะ เหมือนเบนซ์เลยนะ สีอย่างนี้เงาแวบอย่างนี้นะ นะ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ป้ายแดง หนึ่งล้านต้น ป้ายแดง หนึ่งล้านต้น คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ช่วงล่างปรับเซตใหม่นะครับ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ พร้อมกันโคลง แล้วก็ด้านหลังเป็นปีกนกอิสระพร้อมกันโคลง นะครับ เหนียวนุ่มหนึบแน่นอน เพราะว่าช่วงล่าง จี อาร์ Sport หลายท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับ หลายท่านทราบดีอยู่แล้ว เพราะว่าเลี้ยวคม firm นุ่มนะครับ จะมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ความเป็นสปอร์ตก็มาพร้อมความที่แบบ มันจะไม่ได้นิ่มจนย้วย แต่มันหนึบ แต่มันหนึบ นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ครับ โคตรเดิม โคตรสวยและสีโคตรสวย Full แอล อี ดี โลโก้ จี อาร์ Sport อยู่ครบ ไง โลโก้ จี อาร์ Sport อยู่ครบ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านใน นะครับ ว่ารถเดิมเป็นยังไง นะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างอยู่แล้ว ห้องเก็บสัมภาระกว้างอยู่แล้วนะครับ ดูนี่ ล้อแม็ก ล้อไหลเป็นล้อแม็ก หูลากนะครับ ที่หมุนล้อนะครับ แม่ลงแม่แรงนะครับ แล้วก็โครงสร้างตัวรถนะครับ ด้านในเม็ดอาร์ครบ ทุกอย่างครบถ้วน ทุกอย่างครบถ้วนนะครับ ดูนะ เป็นไง ซีลทางมะพร้าวครบครบ ครบครบ เม็ดองเม็ดอาร์ค ครบถ้วนครับ ชัดเจนนะ เป็นตัว top of the week ได้เลยเนี่ย ดูเป็นไง นะ กระจงกระจก สวยกริบ นะครับ ถ้าดูด้านท้ายนะ น็อตไม่มีแกะนะ ดูนะ น็อตไม่มีแกะครับ นะ ไฟท้ายแท้เดิม นะครับ คือรถเพิ่งซื้อเข้ามาเนี่ย ตัว จี อาร์ Sport ตัวนี้ต้องยอมรับว่ารถ มีความสปอร์ตและสวยหรูหรามากๆนะครับ โดยเฉพาะเด่นๆที่เห็นจากภายนอกก็จะเป็นตัวล้อแม็กที่ผมบอก ที่เป็นตัวล้อแม็กแบบ two-tone อย่างนี้ นะครับ มีความสปอร์ตมากๆนะครับ และภายในที่เป็น ตัว Minor Change ตัวเบาะใหม่นะ รถปี ยี่สิบสอง นะเบาะก็จะมีตัวความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ลวดลายนะครับ จะเป็นหนังจะเป็นด้ายการเดินลวดลายต่างๆนะครับ แผงประตูเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับ หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็เป็นหนังบูนิ่ม นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูโครงสร้างกัน นี่คือโครงสร้างตัวรถนะครับ เห็นไหม เดิมไหมดูเม็ดอาร์คครบหมดเลยนะ แล้วก็รอยคีบตัวถังนะ รถคันนี้ไม่เคยเคลมสีแน่นอนนะครับ รถเป็นปี สองพันยี่สิบสอง warranty อยู่ครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ warranty ศูนย์ทุกอย่างอยู่ครบหมด และมีม่านหลัง แต่ว่าม่านหลังเนี่ยเป็น manual นะครับ ม่านหลังเป็น manual นะครับสำหรับ Toyota Altis และที่เท้าแขนก็ขนาดใหญ่ขึ้น ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ พร้อมแอร์ด้านหลังอีก สอง ช่องนะครับ ผู้โดยสารตอน สอง ก็นั่งสบายๆเลยนะ ตัวเบาะเนี่ยสวยมากไม่มีฉีกขาดเลย เบาะไม่มีฉีกขาดเลย เบาะใหม่กริบนะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนิดนึง ด้านในเนี่ยได้เบาะไฟฟ้ามาเป็นแบบเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ มีดันหลังให้เรียบร้อยนะครับ รถจดทะเบียนเดือน July นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง เดือน July นะครับ แล้วก็อ่านี่เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ ดูลวดลายตรงประตูครับ เป็นสีดำตัดสีแดงนะครับ ด้ายก็เป็นด้ายสีแดงนะครับ ตรงสเปคตรงระเบียบของ จี อาร์ Sport เลยจะเป็นดำแดง จะเป็นดำแดงอ่าถ้าเป็นพวกพี่ใหญ่อย่าง Fortuner อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีพวก จี อาร์ Sport ที่ช่วงล่างปรับเซตใหม่ มันพัฒนามาจาก จี อาร์ ดี นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น จี อาร์ Sport ตัวนี้เป็นรองท็อปนะครับ จี อาร์ Sport เนี่ยมันจะมีทั้ง จี อาร์ Sport ที่เป็นเบนซินและ จี อาร์ Sport ที่เป็นอ่าไฮบริดนะครับ ตัวนี้เป็นเบนซินนะครับ แล้วดูตัวเบาะเขาปักที่หัวเบาะมาว่า จี อาร์ นะเขาปั๊มมาเลยนะให้ดูชัดๆเขาปั๊มมาเลยว่า จี อาร์ Sport แล้วไปดูลวดลายหนังเบาะ ต้องบอกว่าเย็บเนี่ยเป็นทรงสปอร์ตเหมือนพวก Audi เหมือนพวกรถยุโรปที่เป็นสปอร์ตจัดๆเลย เป็นด้ายเป็นด้ายแดง แล้วก็ตรงนี้เป็นสีแดงตัดสีดำ ตรงนี้เป็นหนังระบายความร้อนได้ดีนะครับ นะโหสวยจัดอะใครต้องการตัวรถสวยๆแบบนี้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะตัวรถรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ รถสวยการันตีที่นี่ทออโต้ครับนะเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับเลขไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับดูภายในฝั่งคนขับครับ ดูภายในฝั่งคนขับครับ เบาะไฟฟ้าคู่เหมือนกัน เบาะไฟฟ้าคู่เหมือนกันแล้วแผงประตูเป็นเหมือนกันหมดเลย สวยมาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้นะ ป้ายแดง หนึ่งล้านนะ ต้นๆนะครับ ซื้อตอนนี้ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ ประหยัดไปเท่าไหร่เนี่ย สองแสนกว่ารวมเงินดาวด้วยก็ประมาณ สามสี่ แสน ประหยัดไป สามแสนแล้วกัน ประหยัดไป สามแสน นะครับ ออกรถคันนี้แบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ กุญแจเขาเป็น smart keyless นะ กุญแจเขาเป็น smart keyless แบบนี้นะครับพวงมาลัยเป็น full multifunction full multifunction เลยนะ มี lane keep นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็ที่ Control Multifunction นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับ ระบบเกียร์ Paddle Shift มาให้ นี่ระบบเกียร์ Paddle Shift มีมาให้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้นะครับ หน้าจอนะครับ เป็น touch screen นะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start นี่ไฮไลท์เลย ปุ่ม Push Start เป็นแบบ จี อาร์ เป็นแบบ จี อาร์ โคตรสวยสวยจริงเนี่ยดูอะ เป็นแบบ จี อาร์ หน้าปัดเรือนไมล์ ใช้ได้ทุกจุด นะใช้ได้ทุกจุด สวยๆ เนียนๆ กริบๆนะครับหน้าจอเป็น touch screen นะครับระบบแอร์เป็นอัตโนมัตินะครับระบบแอร์เป็น auto อย่างนี้ นะระบบแอร์เป็น auto นะครับพร้อมแท่น wireless charge อยู่ด้านล่าง พร้อมแท่น wireless charge นะตัวนี้เป็น wireless charge นะครับเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ อี ซี วี ที นะโหมดการขับขี่มีมาให้หนึ่งโหมดคือโหมดสปอร์ต นะครับผมบอกเลยว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้ากับเครื่องยนต์เบนซินล้วน สนุกแน่นอน เกียร์ปรับเป็น manual ได้เห็นไหม นะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ unlock เบรกมือไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ ถ้าเราเลื่อนคันเกียร์ไปที่ตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่เกียร์ P นะครับ เบรกมือไฟฟ้าตัวนี้จะ unlock เลย จะ unlock เลย นะครับ นะ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ต้องบอกว่า ถ้าใครต้องการตัวรถที่มีดีไซน์แบบว่าสวยๆ สปอร์ตสปอร์ตนะครับ คันนี้ยอมรับเลยว่าสวยจริง สวยจริงแล้วดูห้องเครื่องครับ เป็นสี่สูบเรียงนะครับ ไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย ซีซีทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ อี ซี วี ที นะครับ ไปดู คานหน้าครับเป็นไง น็อตไม่มีแกะ ไฟหน้าไฟแท้เดิมโรงงานโกอิโตะ นะครับ สวยสุดจัดนะ ต้องประหยัดเลยต้องคันนี้นะ อย่างน้อยๆ ตอนนี้ประหยัดไปแล้ว สองแสน กว่าบาท ประหยัดไปแล้ว สองแสน กว่าบาท รถปี ยี่สิบสอง นะครับ warranty ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย นะครับ แผ่นพงแผ่นเพจเลบงเลเบลทุกอย่างครบหมดดูด้านบน ครบหมดคันนี้นะครับ ป้ายแดง หนึ่งล้าน หนึ่งล้านหลักหมื่น หนึ่งล้านหลักหมื่น วันนี้ทอโต้จัดให้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะครับ โคตรสวยสวยจริง ยอมรับเลยว่าเป็นรถเก๋งรุ่นหนึ่งที่สวยมาก ที่สวยมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการตัวรถที่ทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ พลาดไม่ได้เลยคันนี้นะ เจ็ดเก้าเก้า ครับ